ครับ วันนี้เราจะนำทุกท่านมาพบกับ เก้าอันดับพระสมเด็จพระเกจิอาจารย์ยอดนิยมที่มีราคาเช่าหาเพียงหลักพัน แต่มีพุทธคุณหลักล้าน ในวงการพระเครื่องพระบูชายอมรับกันเป็นเอกฉันท์ว่าพระสมเด็จวัดระฆังที่สมเด็จพุทธาจารย์โตได้สร้างไว้ คือที่สุดของความสุดยอดที่ทุกคนมุ่งมา่ปรารถนาจะได้ครอบครอง แต่ก็มีพระสมเด็จที่สร้างในยุคหลังที่สมเด็จโตท่านสร้างไว้อีกหลายรุ่น ที่สุดยอดพระเกจิอาจารย์ได้สร้างไว้ ด้วยลักษณะและมวลสารที่นำมาสร้าง และนำมาผสมล้วนมาจากตำราที่สมเด็จท่านได้ทำไว้ โดยท่านที่บูชาไปต่างมีประสบการณ์กันทั้งสิ้น และมีอายุการสร้างหลายสิบปี แต่มีราคาเช่าหาที่ไม่แพงมาก แต่ในเรื่องพุทธคุณก็ไม่ได้แตกต่างจากพระสมเด็จที่ท่านเจ้าประคุณสมเด็จโตได้สร้างไว้ เรียกได้ว่าพระหลักพันแต่พุทธคุณหลักล้านก็ว่าได้ และนี่ก็คือเก้าอันดับพระสมเด็จพระเกจิอาจารย์ยอดนิยมที่นักนิยมสะสมพระสมเด็จ ต่างสาะแสวงหามาจากอดีตจนถึงปัจจุบัน ในชุดที่ สิบสอง อันดับที่เก้า พระสมเด็จพิมพ์เล็กหลังยันหลวงปู่คำมีวัดถ้ำคูหาสวรรค์ จังหวัดลพบุรี พระสมเด็จรุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบหก หลวงปู่คำมีพุทธสาโรวัดถ้ำคูหาสวรรค์ อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี พระเกจิอาจารย์ชื่อดังแห่งเมืองลพบุรี ซึ่งสมัยนั้นงานพิธีปลุกเสกพระเครื่องของวัดต่างๆในจังหวัดลพบุรีและจังหวัดใกล้เคียง จะได้มีการนิมนต์พระเกจิชื่อดังมาร่วมงานหลายรูป แต่หลวงปู่คำมีก็จะได้รับเกียรติเป็นพระผู้นำของสายเมืองลพบุรี ด้วยมีคุณวุฒิและอาวุโสสูงสุดในช่วง นั้น และในช่วงสงครามอินโดจีนท่านก็จัดเครื่องราง แจกทหารหารที่ไปรบทหารทุกคนที่ได้รับเครื่องรางของขลังจากท่าน และนำติดตัวไปสงครามปรากฏว่าปลอดภัยกันทั่วหน้า พระสมเด็จพิมพ์เล็กหายาก รุ่นนี้เป็นพระสมเด็จหลังยัน ซึ่งหลวงปู่คำมีวัดถ้ำคูหาสวรรค์ อายุครบ เก้าสิบห้า ปีในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบหก รุ่นนี้สร้างไว้จำนวนน้อยมาก และมีพิธีปลุกเสกอย่างดีมาก พระสมเด็จรุ่นนี้ เป็นรุ่นฉลองอายุครบ เก้าสิบห้า ปี ในปี สองพัน ห้าร้อยสิบหก มีพิธีปลุกเสกอย่างเข้มขลัง เช่นปลุกเสกเดี่ยว สี่สิบห้า วัน โดยหลวงปู่บุญเรือน ปลุกเสกเดี่ยว สี่สิบห้า วัน โดยหลวงพ่อมัด ปลุกเสกเดี่ยว สี่สิบห้า วัน โดยหลวงพ่อเต๋คงทองวัดสามงามจังหวัดนครปฐม ปลุกเสกเดี่ยว สี่สิบห้า วัน โดยหลวงพ่อแช่มวัดดอนยายหอมจังหวัดนครปฐม และปลุกเสกเดี่ยวอีก สี่สิบห้า วัน โดยหลวงปู่คำมีวัดถ้ำคูหาสวรรค์ พุทธคุณจึงครบวงจรทั้งเมตตามหานิยมแคล้วคลาด คงกระพันชาตรีเป็นเยี่ยม ส่วนราคาเช่าหาของพระสมเด็จพิมพ์เล็กหลังยันของหลวงปู่คำมีวัดถ้ำคูหาสวรรค์จังหวัดลพบุรีปี สองพันห้าร้อยสิบหก นี้ ก็อยู่ที่หลักพันขึ้นไป ทางนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพและความสวยขององค์พระ อันดับที่แปด พระสมเด็จรุ่นแรกหลวงพ่อฟุ้งวัดสะเดาจังหวัดสิงห์บุรี พระสมเด็จรุ่นนี้จัดสร้างในปีพศสองพันห้าร้อยสิบห้า ในปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด ที่วัดสะเดาได้ว่างเจ้าอาวาสลงคณะสงฆ์จึงได้แต่งตั้งให้หลวงพ่อฟุ้งท่านดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสสืบต่อแทน เมื่อเป็นเจ้าอาวาสแล้วหลวงพ่อก็ริเริ่มดำเนินการพัฒนาวัดด้วยการซ่อมแซมปรับปรุงเสนาศาสนะที่ชำรุดทรุดโทรมให้มีสภาพมั่นคงขึ้น และจัดการสร้างเสนาศาสนะสำคัญขึ้นมาใหม่ด้วยความอุตสาหะอันแรงกล้า ยอมสละทั้งกำลังกายและสติปัญญาและความสามารถทุกอย่างเพื่อความเจริญของวัด และโดยเหตุนี้ท่านมีความรู้ในด้านทางช่างเป็นอย่างดี การก่อสร้างภายในวัดจึงจัดทำเอง โดยขอแรงชาวบ้านในท้องถิ่นบ้างต่างถิ่นบ้างมาช่วยกัน โดยไม่ต้องเสียค่าจ้าง ท่านรับภาระหนักในการพัฒนาวัดเป็นอย่างมาก แทบจะกล่าวได้ว่าวัดสะเดายิ่งใหญ่ขึ้นมาในยุคสมัยที่ท่านปกครองวัดเป็นเจ้าอาวาสอยู่ หลวงพ่อพุงวัดสะเดานอกจากท่านจะเป็นศิษย์รุ่นอาวุโส ของหลวงพ่อศรีวัดพระปรางแล้ว ท่านก็ยังเป็นศิษย์ของ หลวงพ่อพระครูแป้นวัดบ้านไร่ และหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพอีกด้วย พระสมเด็จหลังรูปเหมือนรุ่นแรกและรุ่นเดียวของท่านที่สร้างขึ้นในปี สองพันห้าร้อยสิบห้า พร้อมกับเหรียญรุ่นแรกที่มีส่วนผสมของแร่เกาะล้าน และผงพุทธคุณของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ มีสองเนื้อก็คือเนื้อสีดำและเนื้อสีแดง พุทธคุณและประสบการณ์มีมากมาย ซึ่งปัจจุบัน แถบเมืองสิงห์บุรีแทบจะหาชมและหาเจอกันได้ยากแล้ว ส่วนราคาเช่าหาของพระสมเด็จรุ่นแรก หลวงพ่อฟุ้งวัดสะเดาจังหวัดสิงห์บุรี ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า นี้ก็อยู่ที่หลักพันขึ้นไป ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพและความสวยขององค์พระ อันดับที่เจ็ด พระสมเด็จพิมพ์ฐานสามชั้น พระครูระมุนวัดเสด็จ จังหวัดปทุมธานี พระสมเด็จรุ่นนี้จัดสร้างในปีพศสองพันห้าร้อยสิบห้า พระครูสาธรพัฒนกิจ หรือหลวงพ่อระมุนวัดเสด็จ อำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานี ศิษย์เอกของหลวงปู่เทียนวัดโบสถ์ พระเกจิชื่อดังแห่งเมืองปทุมธานี ท่านเป็นหนึ่งในพระเกจิอาจารย์ที่นั่งปกในพิธีจักรพรรดิมหาพุทธาภิเษก ณ พระวิหารหลวงพ่อพระพุทธชินราช วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารจังหวัดพิษณุโลก ในปีพศสองพันห้าร้อยสิบห้า หลวงพ่อระมุนท่านเป็นยอดพระเกจิที่เก่งมากๆ พลังจิตของท่านดีมากจนชาวบ้านยกย่องให้เป็นเทพเจ้าแห่งสวนพริกไทย พระเนื้อผงของท่านจึงดีเด่นสูงค่าไปด้วยพุทธคุณด้านเมตตามหานิยมอุดมโชคลาภ มีกินมีใช้ทุกปีไม่ขัดสน เข้าได้กับทุกผู้ทุกคนทุกปีเกิด สามารถป้องกันอันตรายต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นตลอดเวลา ที่มีพระเครื่องของท่านพกพาอาราธนาติดตัว เวลาดวงชะตาตกต่ำก็จะค้ำจุนไม่ตกอับจนเกินไป เวลาดวงชะตารุ่งเรืองก็จะเสริมดวงชะตาให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้น หลวงปู่เทียนท่านได้ถ่ายทอดวิชา ผงสิบสองนักษัตริย์ นี้ให้แก่ศิษย์คือหลวงพ่อระมุน โดยหลวงพ่อระมุนท่านก็ ทำพิมพ์พระให้แตกต่างจากหลวงปู่เทียน และท่านก็ลบผงพุทธคุณ ด้วยตัวท่านเองเช่นกัน ส่วนราคาเช่าหาของพระสมเด็จพิมพ์ฐานสามชั้น พระครูระมุนวัดเสด็จจังหวัดปทุมธานีปี สองพันห้าร้อยสิบห้า นี้ ก็อยู่ที่หลักพันขึ้นไป ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพและความสวยขององค์พระ อันดับที่หก พระสมเด็จเนื้อผงน้ำมันหลังรูปเหมือนท่านเจ้าคุณนอวัดเทพศิรินทร์ออกวัดศิลขันธ์จังหวัดอ่างทอง พระสมเด็จรุ่นนี้จัดสร้างในปีพศสองพันห้าร้อยสิบสาม พระสมเด็จเนื้อผงน้ำมันหลังรูปเหมือนท่านเจ้าคุณนอ จัดสร้างครั้งแรกโดยท่านเจ้าคุณสนิทวัดศิลขันธ์ ในช่วงปี สองพั ห้าร้อยสิบสองถึงสิบสาม ได้มีการทำพิธีปลุกเสกเรียบร้อยแล้วนำไปขอให้ท่านเจ้าคุณนอเมตตาอธิษฐานจิตซ้ำให้ ในปี สองพันห้าร้อยสิบสาม ถือว่าเป็นหนึ่งในพระสายท่านเจ้าคุณนออีกรุ่นด้วย พระสมเด็จรุ่นนี้จะเป็นพระผงน้ำมันมีหลากหลายสี อันหนึ่งท่านเจ้าคุณสนิทท่านเป็นศิษย์รุ่นน้องของท่านเจ้าคุณนอโดยมีสมเด็จพุทธาโคสาจารย์เจริญเป็นพระอุปัชฌาย์บวชและศึกษาอยู่ที่วัดเทพศิรินทร์ มาตลอดจนท่านก็ได้ไปประจำอยู่ที่วัดศิลขันธ์ จังหวัดอ่างทองจึงไม่แปลกที่ท่านจะสนิทสนมและรู้จักท่านเจ้าคุณนอ และทางสายวัดเทพศิรินทร์ ตัวหลวงพ่อท่านเจ้าคุณสนิท ในสมัยโน้นก็ได้รับนิมนต์ไปปลุกเสกพระอยู่เรื่อยๆ ดังนั้นเรื่องพุทธาคมของท่านคงไม่ธรรมดาแน่ พระดีราคาถูกประสบการณ์ดีเยี่ยมพุทธคุณครบวงจร ทั้งเมตตามหานิยมแคล้วคลาดคงกระพันชาตรี ส่วนราคาเช่าหา ของพระสมเด็จเนื้อผงน้ำมันหลังรูปเหมือนท่านเจ้าคุณนอวัดเทพศิรินทร์ออกวัดศิลขันธ์ จังหวัดอ่างทองปี สองพันห้าร้อยสิบสาม นี้ ก็อยู่ที่หลักพันขึ้นไปทางนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพ และความสวยขององค์พระ อันดับที่ห้า พระสมเด็จไตรมาสเนื้อผงเกสรหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรี พระสมเด็จรุ่นนี้จัดสร้างในปีพศสองพันห้าร้อยเก้า พระสมเด็จรุ่นนี้จัดสร้างในยุคแรกของท่านเป็นพระสมเด็จเนื้อผงที่สร้างก่อนพระสมเด็จแพรพันที่ราคาองค์ละหลายหมื่นจนถึงแสน พระสมเด็จแพรพันนั้นสร้างในปีพศสองพันห้าร้อยสิบ ส่วนพระสมเด็จเนื้อผงเกสรสร้างก่อนรุ่นพระสมเด็จแพรพัน ศิษย์ใกล้ชิดท่านหนึ่งของหลวงพ่อแพรเคยเอ่ยถามหลวงพ่อว่าหลวงพ่อครับอยากได้สมเด็จฝาบาทไว้ใช้สักองค์ ทำอย่างไรครับเดี๋ยวนี้แพงมากเลย หลวงพ่อแพรท่านบอกว่า ไม่ต้องไปหาให้ใช้สมเด็จเนื้อผงเกสรแทน พระรุ่นนี้ดีกว่าเพราะเราทำเต็มที่มีอะไรวิชาอะไรก็ใส่เข้าไปหมด ไม่ต้องไปหาหรอกสมเด็จฝาบาทให้ใช้รุ่นนี้แทนรับรองว่าดีแน่นอน หลวงพ่อแพรท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงมากพระเครื่องของท่านทุกรุ่นทุกพิมพ์ทรงล้วนมีพุทธคุณสูงเยี่ยมในทุกๆด้าน ผู้ประสบปาฏิหาริย์แห่งความเข้มขลังเป็นที่เลื่องลือ อย่างกว้างขวางทั้งชาวไทยชาวจีนตลอดจนชาวต่างประเทศเช่นไต้หวัน สิงคโปร์มาเลเซีย ต่างก็รู้กิตติคุณของหลวงพ่อแพรเป็นอย่างดี ส่วนราคาเช่าหา ของพระสมเด็จไตรมาสเนื้อผงเกสรของหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง จังหวัดสิงห์บุรีปี สองพันห้าร้อยเก้า นี้ ก็อยู่ที่หลักพันขึ้นไป ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพ และความสวยขององค์พระ อันดับที่สี่ พระสมเด็จพิมพ์คะแนนหลังตาแผ่นดิน วัดอรุณราชวราราม หรือวัดแจ้ง กรุงเทพมหานคร พระสมเด็จรุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยเก้า ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า ทางคณะสงฆ์วัดอรุณราชวราราม โดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อสมเด็จพุทธาจารย์วน อดีตเจ้าอาวาสวัดอรุณในสมัยนั้น ได้จัดพิธีมหาพุทธาภิเษกขึ้นณพระอุโบสถวัดอรุณราชวราราม พระสมเด็จพิมพ์คะแนนหลังตาแผ่นดินวัดอรุณราชวราราม หรือวัดแจ้งปีศูนย์เก้านี้ เป็นพระสมเด็จหลังตาโร่ตำรวจหรือตาแผ่นดิน ซึ่งทางวัดอรุณได้ทำการสร้างพระสมเด็จ โดยทางวัดได้ผสมมวลสารผงสมเด็จเก่า และสัพพมวลสารวิเศษมากมาย ผงธูปที่พระพุทธรูปสำคัญ ดินสถานที่สำคัญต่างๆ ดินสังเวชนียสถานสี่ตำบล ว่านสี่ร้อยกว่าชนิด เกสรดอกไม้หนึ่งร้อยแปดชนิด และประทับตาหลังแผ่นดินขนาดเล็ก ซึ่งมีพิธีใหญ่มีพระเกจิเข้าร่วมปลุกเสก ในพิธีมากถึงหนึ่งร้อยเก้ารูป อาทิเช่น หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม หลวงปู่นาควัดระฆัง หลวงพ่อทองวัดจักรวรรดิ หลวงปู่เทียนวัดโบสถ์ หลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณี หลวงพ่อเต๋คงทองวัดสามงาม หลวงพ่อแทนวัดธรรมเสนเป็นต้น ส่วนราคาเช่าหาสำหรับพระสมเด็จพิมพ์คะแนนหลังตาแผ่นดิน วัดอรุณราชวรารามหรือวัดแจ้งปี สองพันห้าร้อยเก้า นี้ ก็อยู่ที่หลักพันขึ้นไป ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพ และความสวยขององค์พระอันดับที่สาม พระสมเด็จพิมพ์ฐานขาโต๊ะหูบายศรีหลวงปู่ทูบวัดแคนางเลิ้งกรุงเทพมหานคร พระสมเด็จรุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. สองพันห้าร้ อยสี่ การจัดสร้างพระเครื่องและวัตถุมงคลของหลวงปู่ทูบ จะจัดแบ่งเป็นสามยุคคือยุคต้นช่วงสมัยสงครามอินโดจีนจะเป็นผ้ายันผ้าประเจียดและตะกรุดเสียส่วนมาก ด้านพระเครื่องจะสร้างไว้แต่ก็มีน้อยโดยมากจะเป็นพระผงแล้วนำไปชุบลักไว้อีกที ต้องดูดีๆว่าถึงยุคไหม ยุคกลางคือช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่ หลวงปู่จะสร้างพระผงน้ำมันเสียเป็นส่วนใหญ่ ส่วนยุคสุดท้ายคือช่วงตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ท่านจะสร้างเป็นพระผงด้านหลังมีฝังแร่หรือจีวรหรือไม่ก็มี ไม่มีฝังเลย เอกลักษณ์ในพระของท่านโดยมากจะปั๊มเป็นยันใบพัดที่ไม่ปั๊มก็มีแต่ก็มีน้อย ส่วนที่ปั๊มด้วยยันตัวอื่นก็มีแต่ก็หายากมาก เครื่องรางที่ขึ้นชื่อของท่านก็จะเป็นลูกอมเป็นเนื้อผง มีสองแบบก็คือขนาดเล็กไว้พกติดตัวและขนาดใหญ่หน่อยเรียกว่า ลูกอมสีสวาท ซึ่งด้านในจะใส่กริ่งเอาไว้เขย่าแล้วจะมีเสียงดังเอาไว้แขวนหน้าร้านหรือใส่ไว้ในลิ้นชักเก็บเงิน ซึ่งเด่นทางด้านเมตตาค้าขาย เครื่องรางอีกอย่างก็คือผ้ายันสาลิกาน้ำจันทร์เป็นยันปั๊มหมึก เด่นครบวงจรทั้งเมตตามหานิยมและคงกระพัน แต่ไหนแต่ไรมาก็หายากมากคนเก็บกันหมด ส่วนราคาเช่าหา ของพระสมเด็จพิมพ์ฐานขาโต๊ะหูบายสีหลังยันใบพัดของหลวงปู่ทูบวัดแคนางเลิ้งกรุงเทพมหานครปี สองพันห้าร้อยสี่ นี้ ก็อยู่ที่หลักพันขึ้นไปทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพและความสวยขององค์พระ อันดับที่สอง พระสมเด็จพิมพ์พระประธานจัมโบ้ ของหลวงปู่นาควัดระฆังโฆสิตารามกรุงเทพมหานคร พระสมเด็จรุ่นนี้จัดสร้างในปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า พระสมเด็จหลวงปู่นาควัดระฆังโฆสิตารามขนาดจัมโบ้หรือพิมพ์กักไม้ขีดไฟที่เรียกติดปากของคนตั้งแต่ยุคก่อน ซึ่งมีขนาดองค์ใหญ่หนาร่ำ พระเนื้อผงของหลวงปู่นาคนั้นท่านได้เริ่มสร้างตั้งแต่ปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ประกอบด้วยพิมพ์ทรงเทวดาอกตันอกล่อง เทวดาขัดเพชรและพิมพ์สามเหลี่ยม และเนื้อผงรุ่นสองที่สร้างในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ก็ประกอบด้วยพิมพ์สมเด็จโตนั่งบริกรรมพิมพ์ปกโพฝังและไม่ฝังตะกรุด พิมพ์พระประธานฝังและไม่ฝังตะกรุด พิมพ์นางพญาพิมพ์คะแนนพิมพ์ฐานสิงห์ รูปหล่อเหรียญโล่ และเหรียญข้าวหลามตัด นอกจากนี้ก็ยังมีอีก หลายรุ่นที่สร้างในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า สอ พันห้าร้อย สองพันห้าร้อยสี่ สองพันห้าร้อยเจ็ด และ สองพันห้าร้อยเก้า และรุ่นสุดท้ายคือรุ่นแซยิดเจ็ดรอบที่สร้างในปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด พระสมเด็จของหลวงปู่นาควัดระฆังเป็นพระสมเด็จที่มีส่วนผสมของเศษแตกหักของสมเด็จวัดระฆังที่ท่านได้เก็บรวบรวมไว้เป็นจำนวนมาก จากการที่ประชาชนนำเศษแตกหักของพระสมเด็จมาทิ้งไว้ที่วัด และการค้นพบพระสมเด็จจำนวนมากบนหลังคาโบสถ์วัดระฆัง ซึ่งท่านได้นำพระสมเด็จที่แตกหักทั้งหมด ร่วมกับการสร้างผงพุทธคุณ ของท่านตามตำรับของสมเด็จโตทำให้พระสมเด็จของท่านโดยเฉพาะ พระในยุคต้นๆช่วงปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ถึง สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า มีเนื้อหามวลสารจัดจ้านน่าบูชายิ่งนัก ซึ่งนับว่าเป็นพระตระกูลสมเด็จที่มีเนื้อหามวลสารของพระสมเด็จวัดระฆังผสมไว้มากที่สุด พุทธคุณที่เล่าสืบต่อกันมา ก็คือดีเด่นในเรื่องเมตตามหานิยมแคล้วคลาด ปลอดภัย ส่วนราคาเช่าหาของพระสมเด็จพิมพ์พระประธานจัมโบ้ของหลวงปู่นาควัดระฆังโฆสิตารามกรุงเทพมหานคร ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า นี้ ก็อยู่ที่หลักพันขึ้นไปทางนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพและความสวยขององค์พระ อันดับที่หนึ่ง พระสมเด็จอรหังวัดกิ่งแก้วออกวัดบางด้วน จังหวัดสมุทรปราการ พระสมเด็จรุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม พระสมเด็จอรหังวัดบางด้วนเป็นยอดพระดีอีกพิธีหนึ่งของเมืองปากน้ำสมุทรปราการ นั่นคือ พระของวัดบางด้วนที่สร้างขึ้นในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม โดยพระอาจารย์สมุทองดีเจ้าอาวาสวัดบางด้วนในขณะนั้น ขออนุญาตจัดสร้างขึ้นโดยมีหลวงปู่เผือกเป็นประธานและปลุกเสก มีการสร้างพระเนื้อผงมากถึงสามสิบสองพิมพ์ พระเหรียญหนึ่งพิมพ์ พระกริ่งหนึ่งพิมพ์ จำนวนการสร้างแต่ละพิมพ์ไม่มากนัก ส่วนใหญ่จะเป็นพระที่แกะพิมพ์โดยฝีมือชาวบ้าน รวมทั้งผงที่ใช้ในการสร้าง มีผงพุทธคุณ ที่มาทั้งจากหลวงปู่เผือก พระผงของวัดสามปื้มที่มีชาวบ้านนำมาถวาย และชิ้นส่วนแตกหักของ พระสมเด็จบางขุนพรหม พระผงของหลวงพ่อทองวัดราชโยธา ซึ่งเป็นพระอาจารย์ของหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้ว นอกจากนั้นยังมี สุดยอดพระเกจิอาจารย์ของเมืองปากน้ำในขณะนั้นมาร่วมพิธีปลุกเสกมากมาย จากคำบอกเล่าของผู้ที่อยู่ร่วมในพิธีพุทธาภิเษกได้เล่าว่า ในพิธีพุทธาภิเษกนั้นไม่อนุญาตให้ผู้ที่เกี่ยวข้องอยู่ในโบสถ์เลย ยกเว้นพระเกจิอาจารย์เท่านั้น นั่นคือปิดโบสถ์มหาอุดปลูกเสก และหลายท่านยืนยันเป็นเสียงเดียวกันอย่างชัดเจนว่า ได้ยินเสียงโบสถ์ลั่น หมายถึงพระเกจิอาจารย์ท่านปลูกเสกวัตถุมงคลปลิวกันให้ว่อนจนโบสถ์ลั่น แผ่นดินสะเทือนเลยทีเดียว ส่วนราคาเช่าหา สำหรับพระสมเด็จอรหังวัดกิ่งแก้วออกวัดบางด้วน จังหวัดสมุทรปราการ ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม นี้ ก็อยู่ที่หลักพันขึ้นไป ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพ และความสวยขององค์พระครับ และนั่นก็คือเก้าอันดับพระสมเด็จพระเกจิอาจารย์ยอดนิยม ที่นักนิยมสะสมพระสมเด็จต่างสอดแสวงหา มาจากอดีตจนถึงปัจจุบันในชุดที่ สิบสอง และพบกันใหม่ในชุดที่ สิบสาม อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ